อ่ะโอเคครับ เดี๋ยวจะมา test แฟลชแล้วก็ self timer อีกทีหนึ่งนะครับ ไฟเช็คแบตติดแน่นอน self timer ขึ้นฟิล์ม วิธีใช้งานกดเดือยตัวนี้ลงก่อน เห็นไหม กดลงแล้วก็ใช้นิ้วชี้ ดันก้านตัวนี้ขึ้นมา มันก็จะอยู่ลักษณะแบบนี้นะครับ แล้วก็ กดถ่ายพี่หนึ่งจะปิดวัดแสง เพราะฉะนั้นมันก็จะเปิดกว้างตามค่าแสงนะ อืม เห็นไหม แต่ถ้าไม่ปิดวัดแสงดูอีกทีหนึ่ง ใช้นิ้วโป้งดันตัวนี้ลงนะครับ แล้วก็เอานิ้วชี้ ดันก้านตัวนี้ขึ้นมา ขึ้นฟิล์มแล้วกดถ่าย อืม เห็นไหม speed ก็จะเร็วขึ้น แทบจะมองไม่เห็นเลย นะครับ self timer ทำงานตามค่าแสงปกติแน่นอน ถัดมาเป็นแฟลช แฟลชตัวนี้เอาเสียบกับ hot shoe แบบนี้เลย ไม่ต้องต่อสาย sync นะครับ วิธีใช้งาน กด power ตัวนี้ค้างไว้ แฟลชตัวนี้พี่เหน่งซื้อมาลอง test กล้องหลายๆตัวแล้วนะ ใช้งานได้ดีมากเลย น้ำหนักเบาด้วย นะครับ ยี่ห้อนี้นะ อ่า ราคาประมาณ สองร้อย กว่าบาทนะครับ ขึ้นฟิล์ม ปรับรูรับแสงแคบลงนิดนึงแล้วกัน ห้าจุดหก แล้วสังเกตที่เงา อืม อีกทีนึง ไม่แน่ใจว่ามองเห็นไหมนะ เดี๋ยวดูเงา นี่ อืม ตัวแฟลชออกทำงานแน่นอนนะครับ ดูตรงนี้ก็กัน จะติดไหม จะเห็นไหมเอ่ย แต่มันติดอยู่แล้วล่ะ อืม แฟลชติดแน่นอนการใช้งานของตัวแฟลช ของระบบกล้องนะครับ กดปิด